สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับวิดีโอแนะนำการสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ด้วยโปรแกรม Flip Album 6.0 Pro อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับในตอนนี้จะเป็นเรื่องของการบันทึกหนังสือลงแผ่น CD-ROM นะครับ เมื่อเราสร้างหนังสือเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับการบันทึกเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะนำหนังสือของเรานั้นลงบันทึกในแผ่น CD-ROM นะครับมีขั้นตอนทำดังนี้ครับ คลิกเลือกที่ Toolbar Create a New Album หรือไปที่แถบเมนู CD Maker ครับ จากนั้นเลือกที่ Create Album CD ครับ ก็จะปรากฏ Create Album CD Dialog ขึ้นมานะครับ จะมีให้เราเลือกนะครับ ระหว่าง Create a New Album CD นะครับ คือการสร้าง CD ใหม่ หรือ Open an Existing Album CD นะครับ นั่นหมายความว่านำอัลบั้ม CD เดิมนั้นมาปรับปรุงแก้ไขและบันทึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะเลือกที่ Create a New Album CD นะครับ
จะมีให้เลือกทั้ง Single Album CD และ Multiple Album CD นะครับ
ถ้าหากเราจะทำหนังสือเพียงหนึ่งเล่มนะครับ ก็คลิกเลือกที่ Single Album on CD นะครับ สมมุติว่าเรามีหนังสือหลายเล่มนะครับ ก็คลิกเลือกที่ Multiple Album on CD นะครับ จากนั้นคลิกเลือกที่โอเคครับ ก็จะเป็นขั้นตอนของการตั้งชื่อนะครับ สมมุติว่าเราจะตั้งชื่อว่า test นะครับ ก็จะปรากฏ Bookshelf Album Dialog ขึ้นมานะครับ ให้เราสร้างชั้นหนังสือนะครับ ขั้นตอนก็จะเหมือนกับการสร้างชั้นหนังสือในตอนที่แล้วนะครับ สมมุติว่าเราได้สร้างชั้นหนังสือเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนที่เราจะนำลงแผ่น CD นะครับ ก็ง่ายมากครับ เพียงไปที่ Tool นะครับ จากนั้นคลิกเลือกที่ Burn Album to CD นะครับ หากเราจะบันทึกหนังสือของเราลงในแผ่น CD เพียงเล่มเดียวนะครับ ก็สามารถทำได้โดยนะครับ คลิกที่แถบเมนู CD Maker นะครับ จากนั้นเลือกที่ Create Album CD ครับ จากนั้นคลิกเลือกที่ Create a New Album CD นะครับ เลือกที่ Single Album on CD ครับ และคลิกโอเคนะครับ โปรแกรมจะให้เราตั้งชื่อนะครับ สมมุติว่าเราจะตั้งชื่อว่า Sample นะครับ จากนั้นคลิก Create ครับ จะปรากฏอัลบั้ม CD Option Menu Dialog ขึ้นมานะครับ ให้เราสามารถตั้งค่าได้ดังนี้ครับ Set Album Option นะครับ สมมุติว่าเราคลิกเข้าไปนะครับ จะเป็นการตั้งค่าต่างๆ ซึ่งมีความหมายดังนี้นะครับ เราจะไปที่แท็บแรกนะครับ คือแท็บของ General นะครับ จะเป็นการตั้งค่าทั่วไป แต่ละรายการมีความหมายดังต่อไปนี้ครับ Start with Splash Screen for แล้วก็จะมีเวลาให้เลือกนะครับ ในส่วนนี้จะหมายความว่าการเริ่มด้วยภาพที่เราระบุนะครับ ต่อไปเป็น Embed to Type Font นะครับ หมายความว่าให้บรรจุฟอนต์ที่เลือกใช้ไปกับเล่มนะครับ แนะนำว่าควรติ๊กเอาไว้นะครับ เพราะว่าจะได้ไม่มีปัญหาในการใช้ฟอนต์ต่างๆนะครับ หากเราสร้างหนังสือแล้วเราใช้ฟอนต์พิเศษนั้นนะครับ เมื่อไปเปิดกับเครื่องอื่นอาจจะมีปัญหาได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราควรที่จะติ๊กเลือกรายการนี้ไว้นะครับ เพื่อที่จะได้บันทึกฟอนต์อักษรของเรานะครับ ไปกับซีดีหนังสือด้วยนะครับ ต่อไปส่วนของ Apply to this album นะครับ Company นะครับ หมายความว่าหน่วยงานนะครับ เราสามารถพิมพ์เข้าไปได้นะครับว่าหนังสือของเรานั้นสร้างจากหน่วยงานอะไรนะครับ สมมุติว่าสร้างจากโรงเรียน Sample School แล้วกันนะครับ เว็บ URL นะครับ หมายความว่าชื่อเว็บไซต์นะครับ เราอาจจะใส่ชื่อเว็บไซต์ของโรงเรียนเข้าไปก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ต่อไปเป็นแท็บของ Setting นะครับ ที่ Setting นี้นะครับ เป็นการตั้งค่าการแสดงผลแต่ละรายการก็มีความหมายดังต่อไปนี้ครับ User will be allowed to auto flip นะครับ หมายความว่าอนุญาตให้แสดงผลแบบอัตโนมัตินะครับ Start with Auto Flip หมายถึงการเริ่มแสดงผลแบบอัตโนมัตินะครับ Start with Album Open นะครับ หมายความว่าแสดงผลอัตโนมัติเมื่อเริ่มเปิดเล่มนะครับ ต่อไป Start with No Window Frame นะครับ หมายความว่าให้หนังสือนั้นเปิดขึ้นมาโดยไม่ต้องมีเฟรมหรือว่ามีกรอบของโปรแกรมนะครับ สมมุติว่าเราคลิกเลือกนะครับ ต่อไปจะเป็น User will be allowed to switch to Window Frame Mode หมายความว่าอนุญาตให้ผู้อ่านหนังสือนั้นสามารถสลับโหมดระหว่างแบบมีกรอบ Windows หรือไม่มีกรอบ Windows ได้นะครับ ต่อไปเป็นแท็บของ Security นะครับ หรือว่าแท็บของความปลอดภัยนะครับ เป็นการตั้งค่าความปลอดภัยนะครับ ซึ่งแต่ละรายการก็มีรายละเอียดดังนี้ครับ Password Protect the CD นะครับ เป็นการตั้งรหัสผ่านเพื่อเปิด CD นะครับ หากไม่มีรหัสผ่านนั้นจะไม่สามารถเปิด CD หรือว่าเปิดหนังสือได้นะครับ Expire of CD นะครับ หมายความว่าเป็นการตั้งค่าวันหมดอายุของแผ่น CD นะครับ สมมุติว่าเราคลิกเลือกนะครับ ก็จะสามารถตั้งค่าได้นะครับว่าจะให้แผ่น CD นั้นหมดอายุวันเดือนปีที่เท่าไหร่นะครับ หรือว่าให้นับจำนวนวันที่เปิดแผ่น CD เป็นครั้งแรกนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของ Apply to this album นี้นะครับ Entire Current Album นะครับ หมายความว่าป้องกันอัลบั้มปัจจุบันนะครับ User will be allowed to print and save picture นะครับ หมายความว่าอนุญาตให้ผู้อ่านหนังสือนั้นนะครับ สามารถ พิมพ์ข้อความพิมพ์หนังสือหรือว่าเซฟภาพต่างๆ จากหนังสือได้นะครับ ถ้าไม่ต้องการให้มีการพิมพ์หรือว่าเซฟภาพต่างๆ จากหนังสือของเราก็ ติ๊กเครื่องหมายถูกออกนะครับ Watermark นะครับ จะเป็นการตั้งค่าความปลอดภัยโดยการใส่ลายน้ำนะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าภาพต่างๆที่เราจะ นำมาเป็นภาพลายน้ำนั้นนะครับ สมมุติว่าเราจะเลือกมาสักภาพหนึ่งนะครับ หรือจะใส่ข้อความก็ได้นะครับว่า ห้ามทำสำเนา สังเกตที่ฟอนต์นี้นะครับ จะไม่ support ภาษาไทยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ที่ support ภาษาไทยได้นะครับ โดยคลิกเลือกที่ฟอนต์ จากนั้นเลือกฟอนต์ที่ support ภาษาไทยนะครับ กรณีตัวอย่างนี้ใช้อังสนา UPC นะครับ เพิ่มขนาดสักหน่อยนึงนะครับ เพิ่มขนาดสัก 14 นะครับ จากนั้นคลิกโอเคครับ จะสังเกตนะครับว่ามีคำว่าห้ามทำสำเนาขึ้นที่ขอบด้านซ้ายบนของหนังสือเรานะครับ เราสามารถจัดวางตำแหน่งได้นะครับว่าจะให้ ข้อความลายน้ำของเรานั้นอยู่ที่ตรงไหนของหนังสือนะครับ สมมติว่าให้อยู่ที่ กลางบนก็ Top Center นะครับ จากนั้นคลิกโอเคนะครับ หากเราไม่ต้องการให้มีลายน้ำนะครับ ก็ติ๊กเครื่องหมายถูกออกนะครับ จากนั้นคลิกโอเคครับ ที่ Set Album CD Title นี้นะครับ หมายถึงการ set title ของ CD นะครับ เราสามารถใส่ข้อความได้นะครับ สมมุติว่าเราจะใส่ข้อความเป็น Sample Photo Title แล้วกันนะครับ จากนั้นคลิกโอเคนะครับ Preview Album CD นะครับ หมายความว่าเราสามารถเปิดดูตัวอย่างของหนังสือของเรานะครับ ก่อนที่จะบันทึกลงในแผ่น CD นะครับ หนังสือของเราก็จะเปิดขึ้นมานะครับ เมื่อเราดูตัวอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถคลิกปิดไปได้นะครับ เมื่อเราคลิก next นะครับ จะปรากฏ Burn CD Information Dialog ขึ้นมานะครับ เมื่อเป็นที่พอใจแล้วนะครับ หากต้องการสร้างเป็นแผ่น CD ก็คลิกที่ Burn to CD นะครับ นอกจากเราจะสามารถสร้างแผ่น CD ได้แล้วนะครับ หากเราไม่ต้องการสร้างนั้น เราสามารถเก็บไว้ได้ในโฟลเดอร์ Sample ใน Document ของเรานะครับ จากนั้นคลิกโอเคครับ เป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการนำหนังสือลงในแผ่น CD เพื่อเผยแพร่นะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงได้ความรู้จากคลิปวิดีโอการแนะนำนี้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอแนะนำการสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ด้วยโปรแกรม Flip Album 6.0 Pro นั้น ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ